สวัสดีครับ ใน พี เค ใน พี เค Channel ผมวันนี้คุยกันเรื่อง Panasonic Lumix GH หก ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะฮะติดตามรับชมคลิปแรกคลิปปัจจุบันนะ วันนี้จะคุยเรื่องเจ้า Panasonic GH หก อ่ะคุยในเวอร์ชั่นของ User ที่ซื้อมาแล้วต้องเจออะไรบ้าง มันดีไม่ดียังไงเออไปรีวิวในเวอร์ชั่นที่แบบว่าก็ฉันซื้อมาแล้วปัญหาที่ฉันเจอคืออะไร แล้วมันดีมากน้อยแค่ไหนเอาเนี้ยเราจะมาคุยกันในส่วนนี้นะฮะเล่าสู่กันฟังนะดังนั้นทั้งหมดทั้งมวลในคลิปนี้เป็นทัศนคติส่วนตัวของผมมุมมองผมประสบการณ์ของผม มันจะถูกจะผิดก็ลองใช้วิจารณญาณกันนะฮะดีก็นำไปใช้ไม่ดีก็ปล่อยมันไปกล้องที่ใช้ถ่ายตรงนี้เป็นเจ้า หก ดี ใช้ หก ดี ถ่ายนะฮะใส่กับ Fix ห้าสิบ ไฟล์อยู่ที่ Full HD สามสิบ เฟรมแบบ All I นะฮะก็ไม่รู้ว่าจะตัดต่ออะไรได้ง่ายมากน้อยแค่ไหนแต่อยากให้ดูคลิปว่ามันจะเป็นประมาณยังไงเนื้องานของ หก ดี เนาะ อย่างแรกเลยคือมันไม่ auto focus แล้วก็มันไม่ได้ tracking หรือมันอาจจะ tracking ก็ได้แต่ว่ามันต้องอาจจะต้องเลือกเลือก subject ก่อนแล้วค่อยกด record ผมนั่งถ่ายอยู่คนเดียวผมไม่สามารถที่จะนั่งตรงนี้แล้วไปกดเลือก subject ตรงนั้นได้เนาะอย่าไปซีเรียสเรื่องความชัดของหน้าผมนะฮะ เอาเป็นว่าฟังเนื้อหาเล่าสู่กันฟังไปก็พอเนาะแล้วก็คนที่อยากจะรู้ว่าวิดีโอของ หก ดี มันได้ประมาณไหนก็จะได้เห็นจากคลิปนี้แหละเออว่ามันเหมาะกับการใช้งานแบบไหนผมขออนุญาตเรียก GH หก นะฮะ จะได้แบบพูดง่ายๆหน่อยนะจะมาจาก GH หก มันดูกระดากปากขืนปากไงไม่รู้ก็เรียก GH หก แล้วกันคือ GH หก เนี่ยอยู่ในแผนของผมที่อยากจะได้มาในปี สองพันยี่สิบสาม นี้แหละตั้งแต่แรกอยู่แล้วเพียงแต่ว่า เราก็มองว่า GH ห้า Mark ทู มันก็ตอบโจทย์โอเคแล้วนะมันก็ดีแล้วอ่ะมันก็รับงานลูกค้าได้แล้วอ่ะมันก็ไม่ใช่ปัญหานะไม่มีไม่มี GH หก ผมก็ยังทำงานได้อยู่นะ save save เงินไว้ก่อนไหมรอดูอนาคตมันอาจจะมีอะไรที่มันดีกว่านี้ไหมอะไรแบบนี้ก็ก็คุยกับตัวเองประมาณนั้นอยู่เมื่อประมาณปลายปีที่แล้วเราไปงาน Photo Fair เราไปคุยกับไบร์ทอาเซียไฮไอ้ก็บอกก็ถามไบร์ทว่า GH หก โอเคไหมไบร์ทบอกว่ามันแก้ปัญหาโฟกัส ของเจ้า GH ห้า Mark ทู เยอะเลยนะไอ้ความวุ่นวงวุ่นวาดอะไรพวกนี้มันแก้ปัญหาได้เยอะเลยอะไรเนี้ยเพราะว่าอย่าง GH ห้า Mark ทู อ่ะ มันเป็นเลือกแบบโฟกัสที่ human ที่ตัวบุคคลก็จริงแต่มันดันไปจับที่ถังขยะไกลๆนู้นหัวไม้ขีดแดงๆถังขยะสีแดงถ้าหัวไม้ขีดไกลๆมันกลับไปโฟกัสตรงนั้นแต่ว่าเราเลือกโฟกัสเป็น human ไง มันควรจะเลือกที่บุคคลไง <laughs> ไม่ใช่ไปเลือกที่สีที่มันจัดจ้านที่สุดตรงนั้นในช่วงแรกๆก็ก็อาจจะมีปัญหากับเรื่องของโฟกัสของเจ้า GH ห้า Mark ทู อยู่แต่ว่าหลังๆมาเราก็เริ่มทำความเข้าใจมันมากขึ้นเนื้องานที่ได้มาก็จะมีความ ผิดพลาดน้อยลงตามลำดับอ่าแต่ถามว่ามันก็มีความเสียวเหมือนกันแหละเสียวที่จะผิดพลาดเนาะเราก็เลยว่าเอ้ยถ้าเป็น GH หก มันน่าจะช่วยเราได้มากกว่ามันน่าจะเสียวน้อยลง <laughs> อะไรแบบนี้ก็เลยเป็นหนึ่งในแผนที่คิดว่าจะเอา GH หก ตั้งแต่ตอนนั้นบังเอิญว่ามันมีโปรของทาง Zoom Camera เราก็ดูโปรมันก็น่าสนใจเนาะมันมีมันมีแถมเจ้า เอส ดี ห้าร้อยกิกแถมเจ้า เอส ดี card เอส ดี card อันนี้ก็อย่างที่รู้ฮะ ถ่ายวิดีโอไม่ได้หรอก ส่วนใหญ่ผมเอาไว้ในกระเป๋าตังค์ เอาไว้สำหรับกรณีลืมแบบฉุกเฉินจริงๆเงี้ยแบบเฮ้ยลืมมา อย่างน้อยในกระเป๋าตังค์มี เอส ดี card อยู่ เขาก็จะมีแบตเตอรี่แถมให้อีกหนึ่งก้อนพร้อมแท่นชาร์จหรือไงนี่แหละ แต่ก็รอนานอยู่อ่ะ เห็นว่า สี่สิบห้า วันถึงหก หกสิบ วันถึงจะส่งมาให้ ก็ก็นานอยู่ คือดูจากในใบบิลอ่ะ มัน save เงินไปประมาณ หมื่นหนึ่งพัน บาทเขาเขียนมาประมาณนี้นะ แต่จริง ๆ แล้วมันอาจจะไม่ถึงขนาดนั้นหรอก อีกอย่างหนึ่งเราก็ดูค่ายค่ายค่ายหนึ่งที่เขาจะจัดงานแฟร์ที่เขาจะจัดในเดือนเมษาเนี่ยเราก็มองว่าเขาก็ไม่ได้มีโปรอะไรเกี่ยวกับ จี เอช หก เราก็เลยเออเอาซูมนี่แหละ ตัดสินใจซื้อ ยี่สิบเก้า มีนาตอนหนึ่งทุ่ม หนึ่งทุ่มครึ่งอยู่ที่เมกะบางนาแล้วฮะร้านซูมคาเมล่าครับ เรียบร้อยเอา จี เอช หก มาแล้ว <laughs> อ่าณตอนที่ผมไม่ถึงอ่ะผมก็ไปถามเขาก่อนว่า Speed Booster ตัวเนี้ยใช้ได้ไหมเออถ้าใช้ได้ผมซื้อเลย คือเขาก็เขาก็ได้ใช้ได้แหละเขาก็คือกักอยู่อ่ะแบบก็แหมจะให้แกะกล่องใหม่เพื่อจะมา test แล้วถ้าเกิดมันไม่ได้ทำยังไงอ่ะเขาแกะกล่องแล้วอะไรเนี้ยอ่ะ แต่สุดท้ายก็คือได้ฮะอ่า Speed Booster ของ Viltrox ตัว อี เอฟ เอ็ม ทู เนี่ยใช้ได้นะอ่าบอกก่อนโฟกัสได้ อาจจะไม่ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้าเทียบกับตัวเลนส์ค่ายกับตัวกล้องค่ายของเขา แต่ว่า มันเอามาใช้งานได้โฟกัสเข้า แต่ว่าอาจจะมีแบบฟึบฟึบปิ๊บปิ๊บฟึบฟึบฟึบปิ๊บฟึบฟึบปิ๊บมันจะไม่ใช่ปิ๊บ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 เหมือนเลนส์ค่ายเนาะ ในส่วนของภาพนิ่งที่ลองใช้อ่ะว้าวนะสำหรับ จี เอช หก ฮะดีกว่า จี เอช ไฟว์ Mark ทู เยอะเลยสำหรับเรื่องของภาพนิ่ง จี เอช ไฟว์ Mark ทู ว่าได้สีสวยแล้ว ภาพที่ได้ก็คุณภาพก็โอเคในระดับหนึ่งแล้ว แต่ จี เอช หก คมชัด มิติภาพมีเฉยเลย เออ เดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ดู เราจะไม่ค่อยคุยเรื่องภาพนิ่งนะฮะ แต่ถามว่าใช้ได้ไหม ใช้ได้ดีด้วย เยี่ยมเลยภาพนิ่ง ตอนที่ผมซื้อ ผมก็ไม่รู้หรอกว่าเจ้า Panasonic Lumix จี เอช หก มันใช้ ซี เอฟ Express หนึ่งช่องเป็น ซี เอฟ Express อีกช่องหนึ่งเป็น เอส ดี card ผมก็อ้าวแล้วเฮ้ย นึกว่า เอส ดี card คู่ ตอนนั้นไม่รู้จริงๆ ไม่รู้ว่าเป็นช่องบนเป็น ซี เอฟ ช่องล่างเป็น เอส ดี card สิ่งที่เราเข้าใจคือมันใช้กับ เอส เอส ดี ได้เหมือน Blackmagic ที่พี่โชคเขาใช้ เราก็เลย อ๋อ มันใช้กับไอ้นี่ได้อะไรเงี้ยอ๋อตอนซื้อใหม่นะฮะ ให้ร้านอัปเดตเฟิร์มแวร์ให้นะครับ ถ้าคุณจะใช้ เอส เอส ดี คุณต้องอัปเดตเฟิร์มแวร์ให้เป็นชุดปัจจุบันก่อน ไม่งั้นมันจะไม่มีโหมดให้เลือกใช้งาน เอส เอส ดี นะฮะ ดังนั้นซื้อมาให้ร้านทำให้เลย อัปเดตเฟิร์มแวร์ให้เลย แล้วก็เรา test เอส เอส ดี ให้เลย นั่นแหละ ดีที่สุด ตอนที่ผมเข้าใจก็คือว่ามันใส่ เอส ดี card คู่ แล้วบันทึก external ได้ด้านนอกอะต่อนอกมาบันทึกข้างนอกได้ด้วย เอส เอส ดี ผมก็คิดว่าแบบนั้น ปรากฏว่าไม่ใช่ มันเป็น ซี เอฟ Express อันบน อันล่างเป็นตัว เอส ดี card อันนี้คือสิ่งที่ผมผิดหวังแล้วกัน ใช้คำว่าผิดหวังเนาะ คือผมอะอยากให้มันบันทึกลง ซี เอฟ card ได้พร้อมกับ เอส เอส ดี หรือบันทึกลง เอส ดี card ได้พร้อมกับ เอส เอส ดี หรือบันทึกมันทั้ง สาม อันน่ะพร้อมกันได้เลย แต่ปรากฏว่าถ้าคุณจะเลือกพวกที่มันอยู่ในกล้อง คุณก็จะต้องเซฟแค่ในกล้อง หรือถ้าคุณจะเลือกไอ้ที่มันอยู่นอกกล้อง คุณก็จะเลือกได้แค่นี้ ไอ้ในกล้องสองอันเนี้ยโอเคมันบันทึกคู่กันได้ แต่มันไม่สามารถจะบันทึกคู่กับในกล้องได้ ไอ้นี่ก็คือถ้าจะใช้โหมดนี้ก็คือต้องเปิดโหมดมันต่างหาก ให้มันเห็น เอส เอส ดี เพื่อจะบันทึกลง เอส เอส ดี เท่านั้น มันจะบันทึกควบคู่กันไม่ได้ อันนี้คือสิ่งที่ผมรู้สึก ว่าถ้ามันทำได้คู่กันจะดีอะเพราะว่า เอส เอส ดี อ่ะพอมันต่อแล้วมันเป็นแบบเนี้ยถ้าสมมติคุณไม่ได้ซื้อของเพิ่มนะ ไม่ได้ซื้อ accessory เพิ่มนะ มันจะเป็นแบบเนี้ยแล้วถ้ามันหลุดขึ้นมาล่ะ มันหายขึ้นมา หรือมันไปกระแทกแล้วมันพังขึ้นมาล่ะ อ่ะ อย่างเงี้ยอ่ะคุณสมมติมีวางไว้บนเนี้ย มีสล็อตซ็อกเก็ตเสียบก็ไม่ได้ อ่ะไว้ข้างล่าง สายมันจะขาดไหมอ่ะ มันจะพังมันจะอะไรไหมอ่ะ เออ เราก็รู้สึกว่ามันมันไม่โอเคอ่ะ มันดูรุงรัง มันดูโตงเตง มันก็เลยกลายว่าต้องเลือกเอาระหว่างจะบันทึกลง เอส เอส ดี หรือจะบันทึกลงใน ซี เอฟ Express บวก เอส ดี card ทีนี้พอมาดูในเนื้องานด้านใน มันไม่ใช่ทุกอันจะบันทึกลง เอส ดี card ได้ ทุกอันอ่ะมันลง ซี เอฟ ได้ ลง ซี เอฟ Express ได้ เพราะว่า ซี เอฟ Express มันเร็วเนาะ ทุกไฟล์ในนี้สามารถลง ซี เอฟ Express ได้ ไฟล์บางไฟล์ไม่สามารถ record ลงในตัว เอส เอส ดี ได้ แต่มันก็จะมีในนี้ให้เลือกฮะ เวลาเราเปิดมาเราก็จะเห็นเลยว่า ไฟล์ชื่อนี้นามสกุลนี้สามารถบันทึกลงได้ที่การ์ด ซี เอฟ Express เอส ดี card เอส เอส ดี ไฟล์บางไฟล์เลือกลง เอส ดี card ไม่ได้ ได้แต่ใน ซี เอฟ หรือ เอส เอส ดี แต่ก็ต้องเข้าใจอย่างหนึ่งนะว่า โอ้โห อย่างไฟล์ที่มันมีอย่าง Apple ProRes เหรออ่า ที่มันเป็นตัว โฟร์ เค หกสิบ เฟรม สี่สองสอง แบบที่มัน High อ่ะ มันเขียนว่าตัว H อ่ะ น่าจะเป็น High สูงอะไรประมาณนี้เนี่ย bitrate เหรอเขาเรียก bitrate ไหมผมไม่แน่ใจนะ มันเขียนว่า หนึ่งจุดเก้า กิกอ่ะ นั่นหมายความว่ามันถ่ายโอนกันที หนึ่งจุดเก้า กิก ฮาร์ดดิสก์ เอส เอส ดี ห้าร้อย กิก ถ่ายได้แค่ ยี่สิบเจ็ด นาทีนะ ผมตีไว้เลขกลมๆ คือ สามสิบ นาทีแล้วกัน เอส เอส ดี ห้าร้อย กิก ถ่ายได้ สามสิบ นาที งานแต่งหนึ่งงาน งานเช้ากินเลี้ยงเที่ยง ผมใช้เมมอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก สองชุด ก็คือมันจะเป็นมันจะบันทึก record คู่เนาะอ่ะสองชุดก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด บน หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ล่าง ก็คือ สี่ ตัว สี่ ตัวก็คือมันจะใช้ สอง ชุด เออ ก็คือ สอง ชุดนั่นแหละ มันจะตกอยู่ประมาณแผ่นหนึ่งมันชั่วโมง สิบกว่านาที ผมใช้ไม่ก็ประมาณ สอง ชั่วโมงตีกลมๆ ผมใช้ สอง ชั่วโมง นั่นหมายความว่าถ้าผมจะต้องใช้เจ้านี่ในการถ่าย ProRes หกสิบ เฟรม โฟร์ เค จะอยู่ที่ สี่ ลูกหรือ สอง เท ผมต้องใช้ฮาร์ดดิสก์สอง เท ในการถ่ายงาน หนึ่ง งาน ฮาร์ดดิสก์ในคอมพิวเตอร์ผมมีแค่ หนึ่ง เท มันก็ทำให้ไม่มีพื้นที่เพียงพอ ดังนั้นหมายความว่าคุณก็ต้องใช้ไอ้เนี่ยสองลูก หรือคุณอาจจะต้องเปลี่ยนฮาร์ดดิสก์ในคอมเป็น สี่ เทอย่างนี้ไหม เพื่อที่จะสามารถโหลดไอ้นี้ลงไปตัดได้อะไรประมาณนี้อ่ะนั่นคือกรณีไฟล์ที่มันใหญ่ใหญ่และคุณภาพสูงของเขา แต่ว่าความดีงามอีกอันหนึ่งก็คือมันสามารถ record ตรงนี้ได้ เสร็จผมเสียบปุ๊บผมตัดได้เลย สมมุติผมใช้แค่ โฟร์ เค หกสิบ เฟรม สี่สองสอง ธรรมดา ผมสามารถ record ลงอันนี้มาแล้วผมก็ตัดได้เลย ซึ่งไม่ต้องมาชักเข้าชักออก เอส ดี card เออถ่ายและตัดในนี้ได้เลย ไม่ต้องเสียเวลาโหลดลงคอมอ่ะถ่ายและตัดในนี้ได้เลยอันนั้นก็ถือว่าโอเคนะ ผมชอบนะในส่วนนี้ ทีนี้สิ่งที่คุณต้องเจอต่อมาก็คือว่า เมื่อคุณใช้ จี เอช ไฟว์ Mark ทู มาตลอด คุณจะมี เอส ดี card เยอะมาก แต่ในเนี้ยมีแค่สล็อตเดียว อืมคือสล็อตสอง แล้วก็ไม่ได้สามารถจะถ่ายได้ทุกไฟล์ที่มันให้มาด้วย เพราะว่า bitrate ในการบันทึกมันสู้ ซี เอฟ card ไม่ได้ สู้ เอส เอส ดี ไม่ได้นะฮะ ก็ทำให้บางไฟล์ไม่สามารถเซฟด้วยระบบ เอส ดี card ได้ มันก็จะกลายว่าคุณจะเหลือ เอส ดี card แค่หนึ่งสล็อต ผมเลือกซื้อเจ้า จี เอช ไฟว์ Mark ทู เพราะว่ามันมีสองสล็อต มัน safety กว่ากัน แต่ว่าพอมาถึงอันนี้ปุ๊บมันเหลือสล็อตเดียว ถ้าคุณต้องการสองสล็อต สิ่งที่คุณต้องเจอนอกเหนือจากเงิน หกหมื่นแปดพัน มีดังต่อไปนี้ฮะหนึ่ง ซี เอฟ card ราคาประมาณ เจ็ดพัน บาท ที่ผมคุยกับ Zoom Camera เขาบอกว่า ห้าร้อยสิบสอง กิก ราคา เจ็ดพัน บาท นั่นคือ ซี เอฟ card ที่จะใส่กับตรงนี้ เมื่อคุณซื้อ ซี เอฟ คุณต้องซื้ออะแดปเตอร์ที่จะต่อเข้าคอมอ่าอีกประมาณ พันเจ็ดร้อย พันห้าร้อย พันเจ็ดร้อย ประมาณเนี้ยเบ็ดเสร็จตีเลขกลมๆ คุณต้องเสียเงินเพิ่มอีก เก้าพัน บาท ถ้าคุณต้องการใช้ ซี เอฟ card ทีนี้สำหรับผมอ่ะผมมีเลนส์อยู่แล้ว เพราะผมใช้ จี เอช ไฟว์ Mark ทู ใช่ไหมครับ ผมมีเลนส์ของเจ้าพานาตัวนี้อยู่แล้ว สิบสอง หกสิบ อ่าอยู่แล้ว ผมก็ไม่จำเป็นต้องซื้อเลนส์แต่ถ้าคุณไม่มีเลนส์คุณก็ต้องโดนเลนส์ไปอีก คุณก็จะไปเจอราคาตัวที่บวกเลนส์อาจจะประมาณ แปดหมื่น หรือประมาณ เจ็ดหมื่นห้าพัน อะไรประมาณนี้ผมไม่แน่ใจเรื่องราคาที่มันมีเลนส์นะนะ จากราคาตัวเครื่องจากราคาเลนส์บวกไปอีก เก้าพัน คุณถึงจะได้ใช้ ซี เอฟ Express ถ้าคุณจะต้องใช้งานไฟล์ที่มันมีคุณภาพสูงๆ ซี เอฟ Express หนึ่งใบ อย่างที่บอกครับประมาณ สามสิบ นาที นั่นหมายความว่าคุณต้องมี ซี เอฟ Express อย่างน้อย สี่ ใบไหม หรือ ซี เอฟ Express ในขนาดจุที่หนึ่งเทสักสองใบไหมอะไรแบบนี้ใบเป็นหมื่นนะครับ บางรวย สองหมื่น นะครับ นั่นหมายความว่าถ้าคุณจะต้องใส่เต็มระบบ คุณต้องจ่ายเงินเพิ่มอีกหลายหมื่นเลยนะฮะอันนั้นคือในส่วนของ ซี เอฟ Express นะที่คุณต้องเจอเข้ามานะ ถ้าคุณบอกเอ้ยงั้น ซี เอฟ Express มันแพงเราตัดออกเราจะใช้ เอส เอส ดี ในการถ่ายได้ไหมได้ผมชอบนะมันมันง่ายในการที่จะถอดและเสียบใส่แต่ปัญหาคืออย่างที่บอกมันตรงเตงมันจะหลุดเมื่อไหร่ก็ไม่รู้มันไปกระแทกเกิดปัญหาอะไรหรือเปล่าไม่รู้แล้วมันแล้วมันอยู่ข้างนอกอ่ะมันเกะกะอ่าดังนั้นคุณจะต้องเจอเคสของ Smallix ใส่เข้ามาราคาเคสจะอยู่ที่ประมาณ สามพันห้าร้อยเจ็ดสิบ บาทโดยประมาณบวกลบไปหาเอาเผื่อมีโปรมีโปรอะไรพวกนี้เนาะแต่ที่ผมได้ข้อมูลคือ สามพันห้าร้อยเจ็ดสิบ บาท บวกกับซ็อกเก็ตที่จะต้องเสียบไอ้เนี่ยตรงเนี้ยเออเพื่อที่จะต่อสายมันอะอีกอันนึงราคา หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ บาท ตีกลมๆคุณต้องเสียเงิน ห้าพัน บาท เพื่อจะใช้ให้เจ้าเนี่ย safety ที่สุดถ้าจะ safety ได้ คุณจะต้องมีเคสมันบวกกับซ็อกเก็ตที่เสียบกับไอ้นี่มัน เพื่อที่จะได้ให้ใช้งาน เอส เอส ดี ได้อย่างปลอดภัย จริงๆมันก็พอๆกับเจ้าตัว ซี เอฟ card ครับ คือคุณจะต้องมีหลายตัวแต่ข้อดีของมันคือมันมีแบบเวอร์ชั่นตัวเดียว สี่เท สองเทอะไรพวกนี้เออมันก็สามารถไปเปลี่ยนได้นะ เอา ห้าร้อย ไปเป็น หนึ่งเท เอา ห้าร้อย เป็น สองเท ประมาณนี้แต่ว่าก็เสียเงิน แต่ผมมองว่าประหยัดกว่า ซี เอฟ card แต่ถามว่ามีความเสี่ยงไหมผมว่ามันมีความเสี่ยงเพราะสายอ่ะมันจะหลุดมันจะแบบติดบ้างไม่ติดบ้างอะไรบ้างประมาณนี้มันก็มีความเสี่ยง ความสะดวกสบายผมมองว่า เอส เอส ดี สะดวกสบาย แต่มีความเสี่ยงภัยมากกว่า ซี เอฟ card ซี เอฟ card คุณก็ต้องไปซื้ออะแดปเตอร์เซฟลงเซฟลงคอม คุณก็ต้องมาเพิ่มตัว เอส เอส ดี ในคอมด้วยไม่งั้นมันไม่พอ ทุกวันนี้หนึ่งเทอ่ะผมใช้กับวิดีโอได้แค่ไม่กี่งานเอง เพราะว่างานหนึ่งมันก็ สองร้อยสามร้อย กิกแล้ว นั่นขนาดใช้แค่ เอส ดี card นะฮะ ยิ่งถ้าเป็น ProRes อ่ะใช้กับเจ้าพวกนี้ยิ่งหนัก ยิ่งต้องใช้พื้นที่ฮาร์ดดิสก์เยอะ ดังนั้น สิ่งที่คุณต้องเจอตามมาถ้าไม่ใช่ ซี เอฟ card ก็ต้องเจอ SmallRig บวกกับ เอส เอส ดี ที่เป็นค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม ในส่วนของแบตเตอรี่ที่เขาแถมให้ ถ้าจะต้องรอ หกสิบ วัน สี่สิบห้า วัน แล้วคุณต้องถ่ายงานอยู่วันนี้พรุ่งนี้เรียบร้อยครับเกม สิ่งที่คุณจะช่วยชีวิตคุณได้คือแบตเทียม แบตเทียม พวกนี้สามารถช่วยได้แนะนำเป็นยี่ห้อ Kingma นะ Kingma ไม่ใช่สปอนเซอร์ผมหรอก อือฮึ เพราะว่า Kingma ดูแล้วมันเสถียรสุดในบรรดา แบตเตอรี่ที่ผมเคยใช้งานอะแบตเทียมอะมันเขียนว่ามันเขียนว่าสองร้อยแอมป์มันก็คือสองร้อยแอมป์จริงๆนะแต่บางอันสองร้อยแอมป์แต่แบบแป๊บเดียววูบเดียวหมดอย่างเงี้ยก็มีดังนั้นยี่ห้อ Kingma โอเคแล้วก็เนี่ยแบบชาร์จสองหัวอย่างเงี้ยใส่กับ power bank ชาร์จได้เออผมก็จะมี power bank บ้างมี power station ที่แบบเป็นเหมือน ตู้หม้อหม้อหม้อไฟหิ้วๆอ่ะเออเอาไว้ใช้ชาร์จได้หน้างาน อย่างน้อยก็งานแต่งลูกงานแต่งงานนึงอ่ะผมใช้ห้าก้อน แบตแท้ก้อนนึงแบตเทียมสี่ก้อนเออประมาณนั้น นั่นหมายความว่าถ้าคุณจะต้องซื้อ จี เอช หก ในเวอร์ชันที่แบบคุณยังไม่เคยมีมาก่อนนะฮะ คุณก็ต้องเสียแบตเพิ่มขึ้น แต่ว่ามันก็ไม่กี่พันบาทหรอก ถ้าเทียบกับไอ้ที่ต้องเจอเรื่อง ซี เอฟ card กับเคสอ่ะมันไม่ไม่ได้หนักหนาขนาดนั้น อ่าในส่วนของแบตเตอรี่ ทีเนี้ย ผมไม่แน่ใจนะว่ามันจะสามารถ คือมันเป็นช่องช่องนี้มันเป็นช่อง เอส เอส ดี มันเป็น Type C เวลาชาร์จอ่ะมันก็เสียบ Type C เหมือนกัน เวลาจะใช้ไอ้นี่ก็ต้องเสียบ Type C เหมือนกัน นั่นหมายความว่าชาร์จไปแล้ว record ผ่านไอ้นี่ไม่ได้แน่เลย มันต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งเท่าที่ผมรู้สึกนะ แต่มันมีข้อดีอย่างนี้ ถ้าคุณใช้แบตเตอรี่ที่มันเป็นแบตที่มันมีสายไฟอ่ะ เออเขาก็มีช่องตรงเนี้ยให้เปิดออกมาแล้วให้สายไฟทะลุออกมาได้ อืม อันนี้ผมก็มองว่ามันก็ดีนะ ในส่วนนี้เขาทำมาเพื่อ ในขณะที่ จี เอช ไฟว์ Mark ทู ไม่มี เออ Mark ทู ไม่มี ไอ้นี่มีให้แบบนี้ แต่ว่ามันก็ต้อง แต่มันจะใช้ชาร์จตรงนี้ไม่ได้ เพราะถ้าเกิดคุณเสียบ เอส เอส ดี ปุ๊บ ไอ้นี่มันจะเหลือรูเดียว หรืออาจจะมีตัวแปลงแยกในอนาคตผมก็ไม่แน่ใจ แต่ไม่รู้จะลดกำลังของเจ้า เอส เอส ดี ในการบันทึกหรือเปล่า อ่ะ นั่นก็คือสิ่งที่ ที่ผมเห็นเนาะที่ผมชอบอันนึงคือปุ่ม record ตรงนี้ กดปุ๊บ record กดปุ๊บปิด เวลาผมทำคลิปอ่ะผมกดได้เลยเอออันนี้ผมชอบ อีกอันนึงที่ชอบนี่ฮะมันเป็นลูกผสมนะฮะปกติเลนส์ flip flip อย่างนี้ใช่ไหมครับอ่าอันนี้ลูกผสมครับ งัดอันนี้ขึ้นมาได้ครับ อืมเสร็จ flip ได้ด้วยครับ ปึ๊บไม่งัดได้ เก็บได้อ่าอันนี้คือลูกผสม ลูกผสมนิคอน <laughs> ผมก็เออเพราะว่าเวลาผมถ่ายวิดีโออ่ะปกติอ่ะผมถ้ามันเป็นแบบนี้ผมจะเปิดมาอย่างนี้ แล้วก็อย่างนี้ผมเพื่อผมถ่ายวิดีโอ อ่าแต่ว่าอันนี้ไม่ต้องแล้ว อันนี้คืองัดขึ้นมา ใช้ได้เลยเออพัดลมรอบตัวครับ หมดปัญหาเรื่อง heat แต่คิดว่าน่าจะกินแบตเอาเรื่องพอสมควร โดยรวมน้ำหนักหนักอยู่หนัก ก็ก็ว่ามันก็หนักพอๆกันอะ จี เอช ไฟว์ Mark ทู กับแต่ว่าไอ้ตรงเนี้ยมันจะยาวกว่ากันเออจับถนัดมือกว่า โอเค สรุปตรงนี้สำหรับคนที่จะซื้อเจ้า จี เอช หก เนาะ สิ่งที่คุณต้องเจอคือกำเงินไว้เลยครับ ยิ่งถ้าคุณยังไม่เคยผ่านสายพานามาก่อน ยังแบบเรียกว่าถ้ามาถึงก็โดดเข้า จี เอช หก เลยอะอย่างน้อยอะคุณก็ต้องเตรียมเงินไว้เป็นแสนแหละ จริงๆ ไม่งั้นมันมันจะไม่เต็มรูปแบบที่มันควรจะเป็น เพราะถ้าเกิดคุณคุณไม่พร้อมที่จะจ่ายในส่วนนั้น ผมมองว่า จี เอช ไฟว์ Mark ทู ก็ได้นะ มันอาจจะไม่ได้มีคุณภาพไฟล์ที่มันโหดเท่ากับ จี เอช หก โอเคครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะฮะสำหรับ อี พี นี้นะ อี พี หน้าก็จะมาคุยในเรื่องการเลือกซื้อกล้อง ระหว่างกล้องภาพนิ่งกับกล้องภาพวิดีโอสำหรับคนที่แบบชอบภาพนิ่งไม่เอาวิดีโอ หรืออยากเป็นวิดีโอ ไม่ค่อยเน้นภาพนิ่ง หรืออยากจะเป็นลูกผสมไฮบริดเริ่มต้นถ่ายวิดีโอด้วย แล้วก็รับงานภาพนิ่งไปด้วย หรือบางทีก็รับงานภาพวิดีโอง่ายๆ กับภาพนิ่งไปด้วยอะไรแบบเนี้ยเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาคุยกัน จริงๆ คลิปเนี้ยผมอัดมาเป็นรอบที่แปดนะแปดที่พูดถึงนี่แปดจริงๆ ไม่ใช่แปดสบถนะเพราะว่าเลขแปดอ่ะมันคือเลขสบถไง เป็นรอบที่แปดจริงๆ แล้วกำลังจะอัดรอบที่เก้าเหตุผลที่รอบที่แปดต้องเลิกไปเพราะว่า เจ้านี่แหละเจ้า จี เอช หก นี่แหละเพราะผมเข้าใจว่า จี เอช หก มันใช้ เอส ดี card คู่ ผมไม่รู้ว่าเป็น ซี เอฟ Express คู่กับ เอส ดี card มันก็เลยทำให้ผมต้องอัดคลิปรอบที่เก้าไม่งั้นมันข้อมูลมันผิดไงเออก็เดี๋ยวคลิปหน้านะฮะจะพูดคุยเรื่องการเลือกซื้อกล้องภาพนิ่งและกล้องภาพวิดีโอนะสำหรับคลิป จี เอช หก ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ฮะ ก็ไม่รู้ได้ประโยชน์ไหมนะแต่เล่าสู่กันฟังโอเคขอบคุณที่ตามรับชมครับบ๊ายบายไปแล้วปิ้ว